มียาแก้แพ้ไหมครับ
คุณลูกค้าแพ้อะไรมาคะ
แพ้คนคนนั้นของเธอครับ
อ๋อ <laughs> ยาแก้แพ้แบบนั้นไม่มีหรอกค่ะ
งั้นขอเป็นยาแก้ปวดก็ได้นะครับ
ปวดตรงไหนคะปวดหัวปวดตัวหรือว่าปวดกล้ามเนื้ออะไรอย่างนี้คะ
ปวดใจครับ
ปวดใจ
ใช่ครับ
ยาแบบนั้นก็ไม่มีเหมือนกันค่ะคุณลูกค้า
งั้นผมขอซื้อยาลบรอยแผลเป็นก็ได้ครับ
เป็นที่ไหนคะ
ก็เป็นที่ใจนี่แหละครับ มันเป็นลึกมากเลย ไม่รู้จะลบมันออกได้ยังไง
งั้นพอจะมียาตัวหนึ่งรักษาได้ค่ะ
ยาอะไรเหรอครับ
ยาแก้ไข้อะค่ะ
แต่ผมไม่ได้เป็นไข้นะครับทำไมต้องกินยาแก้ไข้ด้วยครับ
คุณเป็นไข้ค่ะแล้วก็ไม่ใช่ไข้ธรรมดาด้วยนะคะเป็น ไข้ที่ชนคนที่ใช่อะค่ะ
อุ้ย ขนลุกอะ มโนอะไรป่ะยาเธอ